สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูกรอบจากหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องต้มแล้วก็ไม่ต้องจิ้มนะคะทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็ใช้หมู3ชั้นค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็บังให้เป็นตารางแบบนี้นะคะ ก็พลิกกลับเอาด้านหนังไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็นำมาแช่กับน้ำส้มสายชูค่ะ แช่ให้พอแค่ท่วมหนังนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำออกมาค่ะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ซับๆเอาน้ำส้มสายชูออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำมาทาเกลือค่ะ ตัวเกลือนี้เขาก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้กับหมูกรอบของเรานะคะ และก็ยังช่วยดูดความชื้นออกจากตัวหมูของเราด้วยค่ะ ก็จับเอาทางด้านหนังวางขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง หรือนานกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีค่ะ ตากจนหมูของเราใสเลยก็ได้นะคะ จะทำให้หมูของเรามีความกรอบฟูยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ตากแดดไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงหน่อยๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปเข้าหม้อทอดกันเลยค่ะ เราก็วางเอาทางด้านเนื้อขึ้นก่อนนะคะ จากนี้ก็นำไปอบที่ไฟ 200 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเวลาคร่าวๆนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นหมูแล้วก็เตาของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ ก็หมั่นเปิดดูเอานะคะ ค่ะ ก็ครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ หมูด้านบนของเราก็สุกแล้วนะคะ ด้านล่างก็เริ่มมีพองๆกรอบบ้างแล้วค่ะ ค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ จากนี้ก็ให้เพื่อนๆพลิกกลับฝั่งค่ะ เอาทางด้านหนังวางตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทอดต่อเป็นเวลา 15-20 นาทีค่ะ ซึ่งเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะชอบแบบแห้งมากหรือแห้งน้อยนะคะ ส่วนตัวก็ใช้เวลาทอดรอบ2ทั้งหมด 20 นาทีค่ะ ก็จะได้หมูกรอบออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราไปหั่นให้ดูกันนะคะ ค่ะ ตัวหนังด้านนอกของเราก็กรอบนะคะ แล้วก็เนื้อด้านในของเราก็มีความชุ่มฉ่ำแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำหมูกรอบแบบง่ายๆไว้ทานเองที่บ้านค่ะ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลและวิธีการทำจากกลุ่มหม้อทอดไร้น้ำมันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมไปลองทำทานกันดูค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ